สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำแกงเขียวหวานกันนะครับ มีเครื่องแกงเขียวหวาน มีผักนะครับ แล้วก็มีไก่ อันนี้เรามาทำเครื่องแกงเขียวหวานกันนะครับ จะมีพริกเขียว ตะไคร้ ข่า ผิวมะกรูด กระเทียม หอมแดง เกลือ แล้วก็จะมีนี่ เป็นใบตำลึง ใบผักหวานบ้าน ใบพริก ซึ่งจะทำให้มันเป็นน้ำสีเขียวสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างตรงนี้มาปั่นรวมกัน นี่นะครับ เราจะเอาเครื่องแกงมาปั่นรวมกันนะครับ ทั้งหมดเลย แล้วก็ปั่นใบสีเขียวนะครับ พวกผักนานาชนิด เติมน้ำลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ ในปริมาณที่สามารถปั่นได้ นี่นะครับ เรามาดูกันนะครับ โอ้โห ละเอียดเลยนะครับ ต้องปั่นให้ละเอียดที่สุด เพื่อเครื่องแกงจะได้ละลายกับน้ำนะครับ ใส่กะทิทั้งหัวแล้วก็หางลงไปนะครับ ในหม้อตั้งไฟให้เดือดนะครับ เทเครื่องแกงเขียวหวานที่เราปั่นเมื่อกี้นะครับ ลงไปพร้อมกับกะทิ หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่ไก่ลงไปนะครับ นี่นะครับ เราใส่ฟัก ใส่ผักลงไป ใส่มะเขือพวง แล้วก็ใส่มะเขือเปราะ ใส่ไก่นะครับ ตีนไก่ รอให้สุกนะครับ
อย่างเสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยครับ